งานเทศกาลมิดไนท์สงกรานต์ที่จะเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะนะคะในช่วงบ่ายหรือว่าประมาณ 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการปล่อยขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะก็คือการจัดเต็ม Rainbow Carnival ค่ะ โดยวันพรุ่งนี้นะคะ 12 เมษายนค่ะ จะมีการเริ่มขบวนนะคะตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกานะคะสำหรับการจัดกิจกรรมขบวนพาเหรดสงกรานต์สุดยิ่งใหญ่อลังการค่ะ จัดเต็มด้วย Rainbow Carnival นะคะอย่างสวยงาม โดยจะเริ่มต้นบริเวณนะคะลานจอดรถหน้าห้างโรบินสันหาดใหญ่ค่ะ จากนั้นก็จะเคลื่อนขบวนไปสู่ถนนเสน่หานุสรณ์ถนนนิพัฒน์อุทิศ 3 แล้วก็แยกธรรมนูญวิถี โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาร่วมกันจัดขึ้น ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวนะคะ ไปให้กำลังใจไปถ่ายภาพกับขบวนคาร์นิวัลนะคะเรนโบว์กันได้นะคะที่บริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็คาดว่าขบวนคาร์นิวัลจะเคลื่อนขบวนมาถึงใจกลางเมืองนะคะที่เป็นสถานที่การจัดงานในเวลาประมาณ 18 นาฬิกานอกจากนี้ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการจัดโชว์นะคะสำหรับกิจกรรมบินโดรนนะคะกว่า 500 ลำ ที่จะขึ้นสู่ท้องฟ้าบริเวณใจกลางเมืองหาดใหญ่ หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานมิดไนท์สงกรานต์นะคะของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งปีนี้เป็นครั้งแรกของภาคใต้ค่ะ ที่ได้มีการรวบรวมโดรนนะคะกว่า 500 ลำที่จะมาขึ้นบินสู่ท้องฟ้า เพื่อแปรขบวนเป็นตัวอักษรต่างๆ ก็ฝากเชิญชวนนะคะ ใครที่ยังไม่เคยชมโดรนจำนวนมากขนาดนี้ แล้วก็มาแปรขบวนบนท้องฟ้า ว่าจะสวยงามและก็อลังการขนาดไหน ก็ไปชมกันได้นะคะ คาดว่าจะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ 17 ถึง 10 ขอไปค่ะ เวลาประมาณ 19 ถึง 20 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของการจัดงานมิดไนท์สงกรานต์ปีนี้ค่ะ